อีกหนึ่งสองท่านี้นะอ่ะต่อมานะคะเราจะใช้ตรงนี้นะคะลูดอย่างนี้นะคะใต้เหนียงเราเก็บเหนียงนิดนึงนับหนึ่งเห็นไหมคะลูดมาจนถึงบริเวณนี้เลยนะคะลูดมาจนถึงบริเวณนี้เห็นไหมคะคือใต้ใบหูของเราประมาณนี้นะคะนับสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าและสิบค่ะ ต่อมานะคะใช้ตรงนี้เหมือนเดิมลูดบริเวณข้างคอทุกคนเห็นปะเนี่ยลูดลงมาใช้มือนะคะวางแบบนี้ตรงข้างลำคอเห็นไหมใต้ใบหูเนี่ยตรงเนี้ยลูดลงมาก่อนแล้วก็พลิกข้อมือออกมาประมาณแบบนี้ ลูดลงมาก่อนแล้วพลิกข้อมือประมาณแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะเจ็ดแปดเห็นไหมคะพี่มือออกมาเก้าและสิบค่ะ เรายังรีดอยู่นะคะเพราะว่า